เอาล่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Football Today อีกเช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งแมตช์ทีมชาติอีกเช่นเคยนะครับ ไปครับ แมตช์แรกนะครับ Malcom เราก็เหมือนจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผม ดูกันนะว่าวันนี้เราจะยิงได้หรือไม่ครับ แมตช์นี้จะเจอกับอาร์เจนตินานะครับ โอเคครับ เขี่ยไปที่มาควินยอต เนมาครับ กาเบรียล พลิกมา Malcom ซัดไกลลูกนี้ไม่ผ่าน เอลเบติโน มาติเนส อันนี้ก็คือแข่งจริงๆนะ แต่ว่าโดนระงับไปก่อนใน 4 นาทีนะครับ ไม่ใช่มาติเนส เอ้ย ใช่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ อาร์เจนตินาได้บอลครับผม แล้วเนม่าดักได้มาที่กาเบรียลเซชูสลูกนี้ สวยงามผมกาเบรียลเชซูส อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมก็แข่ง กับบอร์ด น่าจะเล่นบอลเหมือนเดิมนะครับ ขโมยบอล เนาะ โอเคครับผม อันนี้ผมแข่งไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาพากย์ทีหลัง เพราะผมทำคลิปอื่นก่อนไง พวก อะไรอะ จูดเบลอะไรพวกนี้ที่อยู่ในช่องเมื่อวานซืนอะไรพวกนี้ผมก็ทำไปก่อน แล้วผมก็ไม่มีเวลามาพากย์ ผมก็เลยมาพากย์ทีหลังนะครับ โอเคครับผม โอ้โห ลูกนี้ฟาวล์ผมกาเบรียลเซชูสไปเข้าช้านะครับ โอเค ดูครับ เซชูสไปเข้าช้านะครับ ผมกดข้ามไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ ตอนนี้กำลังคิดดูนะครับผมว่าเราจะทำ SM 22 ด้วยไหมนะครับ หรืออาจจะ FM 21 แล้วก็รีบๆจบภายในก่อน SM 22 มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ SM 22 นี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ จ่ายมาไม่แม่นแล้วครับ เนม่าลูกนี้พลิกตัวจ่าย ที่มาร์ติเนส ถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมมาดูกัน ต่อเลยครับ เป็นการเปิดมุมของ อาร์เจนตินานะครับ เปิดขึ้นมาแต่ก็โดนหมุงดักครับ เลโอเนลเมสซี่ได้บอลนะผม อารันแย่งมาลูกนี้ โอ้โห ไม่ผ่านนะผม เป็นอาร์เจนตินาได้ทุ่มนะครับผม มีเสียงลมอะไรพวกนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเปิดพัดลมนะมันร้อนมากเลยนะครับ เนี่ยเสียงลมแบบนี้ครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ มันต้องเปิดพัดลมไปด้วยเนาะแล้วก็มีลมพัดอะไรพวกนี้มันก็แบบมันก็จะเสียงดังมากขึ้นนะครับต้องขออภัยจริงๆแต่ดูลูกนี้ครับมาควินยอสไต่ขึ้นมากาเบรียลเซชุส เมาคอนซัดโอ้ ติดเสาครับ น่าเสียดายมากผมลูกนี้ ติดเสาเฉยเลยฮะท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห โอเคเป็นทางอาร์เจนตินานะผมได้ เปิดจากหน้าปากประตูนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมจะ ลงคลิปรีวิวอีกนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับรอติดตามกันด้วยนะครับเป็นรีวิวเนาะ เมสซี่ครับ โรดริเกส เมสซี่หลุดมาลูกนี้ โอ้ยไม่เข้าเฉยเลยฮะโอ้โห อารันครับ อารันจ่ายไปที่ฟิลิเป้คูตินโญ เนย์ม่าร์ครับ จ่ายมาเมาคอมคืนกลับไป อารันฮะ เมาคอมอีกทีหนึ่ง คอนเลี้ยงขึ้นมาพลิก คืนอารันไปฮะ มาควินยอส ขึงแล้วครับผมสำหรับเรา โอ้โหไปพลาดครับผม น่าเสียดายฮะลูกนี้อุตส่าห์ขึงบุก มาร์ติเนส ดักได้ฮะเนย์ม่าร์ กาเบรียล เปเป้ เนย์ม่าร์ครับ โดนเดพอลชนลูกนี้ ได้ฟาวครับทีมชาติบราซิลได้ฟาวนะครับ โอ้โหฮะเหมือนจะโดนใบเหลืองด้วยนะครับใครครับได้ฟาวหรือเปล่าครับน่าจะเดพอลนะ นะฮะไปเข้าไปชนเนย์ม่าร์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่เนย์ม่าร์แอคเก่ง <laughs> ไม่ใช่อันนี้ฟาวจริงฟาวจริงนะครับผู้ตัดสินเขาเป่าให้ก็ถือว่าฟาวเนาะ โอเคนะครับอารันซัดเข้าไปลูกนี้โอ้ไม่ได้ นะครับลูกนี้แตะแล้วซัดนะครับนะฮะ ไปยังเข้าไปโอ้โห กะจะแบบเจอหลาดนะครับช่วงที่อยู่ลิเวอร์พูลนะโอ้ขออภัยด้วยครับของตก ขออภัยจริงๆนะผู้ชมนะ นี่เรียวสดฮะ <laughs> เหมือนล้างไหลสดเลยนะผู้ชมแต่ว่ามันเป็นคลิป มาควินยอสฮะไปที่เนย์มา มาเซโลมาควินยอส คืนอลิสันครับถ่วงเวลาเลยครับบราซิล มาเซโล คูตินโญ่นะครับ เดพอลหมุนฮะคูตินโญ่เอาไม่ได้ เป็นการบุกรอบสุดท้ายของอันนี้หรือเปล่าฮะ แดนิโล คูตินโญ่แล้วก็จบครึ่งแรกแล้วครับผมผู้ตัดสินเป่าเวลาหมดเวลาครึ่งแรกนะครับบราซิลนำอาร์เจนตินาอยู่1-0นะครับโอเคเราจะไปดูในครึ่งหลังกันเลยแล้วกันนะครับ โรเซลโซฮะเขาเปลี่ยนอาเกโรลงมาแทนอามาติเนสนะครับ ลาทาโรมาติเนสนะครับ ดิมาเรีย อาแลน อาเกโรซัดลูกนี้ไม่ผ่านครับ อาเกโรมงอีกทีก็ไม่ได้ครับผมลูกนี้ ขออภัยด้วยครับมีไอ้นั่นขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้อยากจะเล่น2022 เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้นักเตะอะไรใหม่มาเพิ่มด้วยก็ยังอยากเล่น21ต่อนะครับแต่ว่าถ้ามันจะมาเราก็เล่นนะผม เล่นเรื่อยๆผมขอมีลีกแล้วกันนะมันจะได้อัดอะไรพวกง่ายๆขึ้นจบลีกนึงก็จบไป1ซีซั่นอะไรแบบเนี้ยนะครับ มารีวิวนักเตะ1ซีซั่นอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่สนุกกันนะครับผมว่าเนาะ โอเค กราเบียลเซชูส เข้าแย่งก็ไม่ได้อะโรดริเกส เนม่าครับโอ้ติดฮะลูกนี้ยังได้ผม กาเบรียลพลิก Malcom หลุดแล้วครับลูกนี้ Malcom ซัดอุ้ย ยังชนคานได้อีกครับป้าบอชนคานได้อีก โอ้โห เปิดขึ้นไปกาเบรียลเซชุดมงก็โดนด่าครับผมโดยเอนดาร่า จ่ายมาครับ เป็นทางอะไรเมสซี่นะครับได้บอลเมสซี่นะครับ เหมือนจะเป็นใครได้ทุ่มเมสซี่ได้ทุ่มครับผมเป็นอาร์เจนตินาได้ทุ่มนะครับ ทุ่มมาแต่ว่าเอายังไปได้ครับผม เดปอลยังไปได้ครับไปสุดเส้น ก็ออกเลยครับไปสุดเส้น โอ้โห จะเปิดเข้าไปตรงกลางเลยครับหมุงได้ครับอารัน โอ้ยเลี้ยงฮะอารันลูกนี้โอ้โหเลี้ยงฮะอารันเลี้ยงฮะเป็นไงเลยครับผมอารันเจอ <laughs> เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหดูฮะ โดนแย่งแบบหน้าเขตโทษเลยนะครับเขาถึงบอกนะผมเวลาเล่นฟุตบอลอย่าไปเล่นมั่วซั่วหน้าเขตโทษนะครับไปเล่นตรงอื่นได้นะครับหน้าเขตโทษนี่ต้องระวังนะครับเล่นอย่างระมัดระวังเนาะมงคืนมาที่อารันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเขาได้เขาจ่ายคืนเดพอลลูกนี้ อาริสันยังรับได้ครับผม ไปที่ แดนิโล Malcom ครับเลี้ยงขึ้นมา ล็อกนิดนึง Malcom จ่ายไปเนม่า ล็อกโอ้โหไม่ผ่านครับผม เดพออ้าวอารันยังได้ฮะอารันเลี้ยงขึ้นมาจ่ายไป Malcom ลูกนี้หลุดมา ได้แล้วครับ1ลูกสำหรับ Malcom เราในแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ 2-0นะครับ 1 ประตูจาก Malcom นะครับผม ยอดเยี่ยมฮะ ได้เพิ่มมาอีก1ประตูแล้วนะครับใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า EP นี้เราจะได้สักกี่ประตูกันนะครับ เขาเปลี่ยนตัวนะครับผม เอาโรดริเกสออกส่งปาราเดสลงมานะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าผู้ชมอยากให้ทำซีรีส์อะไรแบบไหน บาสเทนนิส มวยอะไรเงี้ย ก็ลองพิมพ์มานะครับ ถ้าผมทำได้ก็จะทำนะครับ โอ้ยิงลูกนี้เกลโด อาริซอนได้ครับผม ที่แดนิโล Malcom คืนมาตรงกลาง เนย์ม่า ออกทางด้านขวาแล้วครับ เอเวอร์ตัน ยกขึ้นมา โอ้ยไม่ตรงเลยครับ เสียบลูกนี้ก็ไม่ตรงครับผม พาราเดส โรเซลโอ้โห อันตรายฮะ ลูกนี้อันตรายมากครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้ผมเล่นแบบเสียบอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเล่นเพื่อความสนุกเนาะ โอ้โห <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้สนุกกับการดูนะครับผมเสียบบ้างอะไรบ้างเนาะ มันจะแบบเล่นแบบไหลลื่นแบบไม่มีฟาวล์เลยก็ไม่ได้นะครับ ส่งปาลาซิโอสลงมานะครับ โถดโรเซลโซออกไปนะครับ ลูกนี้ ดานิโลเข้าแรงนะครับ เข้าแรงมากนะครับ โรเซลโซโอระวังนะครับ อาริซอนรับได้ครับ เบลเซชุสหม่งไปที่ Malcom Malcom เลี้ยงขึ้นมานะครับ หมุนโอย <laughs> ติดง่ายๆเลยครับ แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับผม เป็นเวลาจบเกมนาทีที่ 90 แล้วครับ จบเกมผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันในแมตช์ที่ 2 กันเลยครับ โอเคครับ ไปกันที่แมตช์ที่ 2 ครับ โอเคครับ แมตช์นี้ โอ้โห แมตช์ใหญ่อีกแล้ว ผมเจอกับทางทีมชาติโปรตุเกสนะครับผม ไปครับ กาเบรียล เซชุส มาควินยอส เนม่า โอ้โห ติดฮะ เนม่าจ่ายไปติด มาที่คริสเตียโน โรนัลโด หลุดมาแบบนี้ระวังแล้วครับ ระวังแล้ว ดิเอโก โจต้าซัดลูกนี้ โอ้โห ยังดีที่ไม่เข้ากรอบนะครับ ถ้าโรนัลโดเลี้ยงมาเองอาจจะเข้าไปแล้วก็ได้เลยครับลูกนี้ ยังได้เตะผมโดนบุกก่อนซะด้วยฮะ 3 นาทีแรกฮะ เขามีโอกาสยิงไปแล้ว1ลูกนะครับผม เซเมโดฮะ จ่ายมารูเบน เทียส มาทางนี้ ใครดีเอโกโจต้าครับ เปเรล่า บรูโน่ เฟอร์นันเดส โรนัลโดเล่นกับบูโน่ซัดดีเชียวนะครับเพิ่งย้ายไปแมนยูโจต้าซัดลูกนี้ไม่ได้ครับผม มาเซโล เปเป้คูตินโย เนม่าฮะกาเบรียลเซชุส กาเบรียลมาที่เมาคอมหลุดมาลูกนี้ซัดเข้าไปเลยครับโอ้โห หลุดเดียวๆครับ ไม่เข้าเฉยเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เสียดายอะลูกนี้เนี่ยครับอุตส่าห์เอี้ยวตัวแล้วปั่นลูกนี้จะเอาแบบโมซาล่าเลยล่ะครับ นาทีที่13เราก็มีโอกาสตอบโต้เหมือนกันแหละครับผมจากขุนพลบราซิลนะครับในแมตช์นี้ มาทางใครครับผมโอ้ผมอ่านไม่ทันอีกแล้วท่านผู้ชมเดียโก้โจต้าครับ โดนดักแล้วครับลูกนี้เดียโก้คาร์ลอสจับทางได้แล้วครับ คูดินโญ่มาที่กาเบรียลเซชุส เซชุสไม่รับผมแล้วหมุนตัวออกมาทางเนม่าเนม่าล็อกเข้าตรงกลางโอ้โหล็อกหลบอย่างสวยเลยครับลูกนี้เปิดมาเมาคอมมงลูกนี้ โอ้โหเมาคอมครับผมยิงไปแล้วอีก1ประตูใน EP นี้เลยครับเดี๋ยวผมจดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจำไม่ได้เอาเลยครับว่ายิงไปแล้วกี่นะครับ2ประตูแล้วนะครับตอนนี้ แมตช์ที่แล้ว1แมตช์นี้อีก1นะครับรอลุ้นนะผมว่าแมตช์นี้เราจะยิงได้อีกสักกี่ลูกผมดูครับเปิดมาแล้วมงเข้าไปเลยครับโอ้โหลุยปาติซิโอได้แต่ยืนมองล่ะครับ ดูครับ เปิดเข้าไปปึ๊บแล้วไปมงปาติซิโอไม่แต่ยืนมองเลยครับลูกนี้กระโดดสูงกว่าทางดีอาร์สนะครับผมดูครับกอดคอกับเพื่อนซีเนม่าแหละครับ <laughs> จะไปปารีสหรือเปล่าครับอันนี้ต้องรอดูเนาะ <laughs> โอเคครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเขี่ยบอลไปที่เปเรล่า เปเป้ครับ เปเป้มาที่บูโน่ ซิลวาเบอร์นาร์โดล็อกลูกนี้โอ้โหอย่างเก่งฮะ ผ่านมาควินยอสไปแล้ว1แล้วครับมาควินยอสไม่ทันแล้วครับแต่ล็อกกลับมาเปิดขึ้นมาโรนัลโดขึ้นมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วก็เบาไปด้วยเลยครับแต่ว่าเหมือนเป็นมาเซโลนะครับที่ไปจับบอลแล้วออกไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมของทางโปรตุเกสในนาทีที่25ครับ เล่นสั้นมาแล้วครับลูกนี้เปิดขึ้นมาก็ติดมืออาริซอนสิครับเล่นอย่างนี้ ไปที่มาควินยอสมาควินยอสยกขึ้นเลยครับผม ก็ยังติดดีเอสครับผม แล้วเหมือนจะเป็นเราได้หรือเปล่าเซชุส เนม่าครับเนม่าลูกนี้ล็อกครับผม เนม่ายังไงอีกฮะจะเปิดเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะเปิดข้ามมาเหมือนเดิมฮะแต่ว่า ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมฮะจะให้ที่เมาคอมเลยครับเมาคอมจะตัดแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ถ้าเข้านี่คือ Goal of the Week เลยครับสุดยอด แต่ว่าปาติซิโอยังไปปัดไว้ได้เลยครับผมถือว่าปาติซิโอก็ถือว่าบินได้อย่างสวยงามเลยแหละครับผมในจังหวะเมื่อตะกี้นี้นะครับ มาเซโลจิ้มไปที่เนม่า กาเบรียลเซชูส เลี้ยงมาโอ้โหครับผมดีอาร์สแตะออกไปได้ครับผม เคลียร์ไปได้ฮะถ้ากาเบรียลเซชูสทันอาจจะ เสียประตูได้ครับลูกนี้ บราซิลเปิดมุมเข้าไปตรงกลางขออภัยด้วยนะครับอันนะมันมีอาจารย์ผมส่งเข้ามานะ teacher นะ teacher มันส่งมานะ teacher บอกว่าจะสอบนะครับก็โอเคไม่เป็นไรครับผมแต่ถือว่าเรายิงได้ผมถึงจะมีอันนั้นเข้ามาคั่นแต่ว่าเราก็ยังยิงประตูได้ครับ2-0ครับจากกาเบรียลเซซุสเหมือนแมตช์ที่แล้วนะครับแต่แมตช์ที่แล้วเซซุสยิงก่อนแล้ว Malcom ยิงนะครับลูกนี้ดูครับโอ้โหมงแบบย้อยๆครับผม ยังกะ ไอ้นั่นเลยครับเดี๋ยวนะ คายฮาเวสฮะดูฮะมงจากมุมตรงนู้นนะครับแล้วก็มาย้อยเข้าเสา2นะครับเหมือนคายฮาเวสเลยนะครับผม ท่านผู้ชม โอเคนะครับ นะครับ บาร์โดซิลวาครับ มาควินยอดโอบรูโน่เฟอร์นันเดส ข้ามมาได้ครับผม อารันนะครับเหมือนจะทดเวลาหรือยังฮะ ทดเวลาแล้วครับทดเวลา2นาทีนะครับผมในครึ่งแรก Malcom โยนเลยครับผมลูกนี้แต่ก็ยังไม่เป่าฮะ โอเคครับ ไป ดูกันในครึ่งหลังเลยครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับครึ่งหลังผมเราเปลี่ยนเปเรล่าลงมาแทนฟิเป้คูดินโญ่นะครับแล้วก็เหมือนจะ เอเวอร์ตันนะครับผมลงมาแทนกาเบรียลเซชูสนะครับ โอเค อุ้ยตกอีกแล้วครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะเป็นลำโพงตัวเล็กๆกันนะครับกิ๊กก๊อกหน่อยนะ เขาแถมมานะครับ บาร์นาโดซิลวาครับผมจ่ายไปที่วิลเลียม ที่ดิเอโกโชต้าครับ โรนัลโดลูกนี้ไม่ผ่านเลยครับแต่ว่ายังได้ฟาวล์ครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด ถือว่ายิงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่มาอยู่กับทีมชาติบราซิลนะครับเดี๋ยวลองดูว่ากลับไปกับลิเวอร์พูลแล้วมันจะเป็นอย่างไรครับ อยู่กับบราซิลยิงเยอะนะยิงเยอะ Malcom มาปิดตัวนี้แหละครับแต่โดนยกเข้ามาตรงกลาง อลันครับ จ่ายไป Malcom ลูกนี้ไปเองหรือไม่ไปไม่ไปครับ เปเรล่าครับมาที่เนม่าพลิกจ่ายมาที่ Malcom ลูกนี้ต้องซัดแล้วครับโอ้โหติดฮะ แล้วเหมือนจะเป็นอะไรจุดโทษหรือจะเป็น ลูกฟาวของ Malcom ครับ เหมือนจะเป็นลูกฟาวของทาง Malcom เนาะ โอ้ไปเตะขาเขาครับผม เหมือนผู้ตัดสินจะมองว่าเป็น Malcom ฟาวแล้วครับ งั้นก็ไม่ได้เตะมุมด้วยครับผมก็จะเป็นปาติซิโอเตะขึ้นมาจากปากประตูนะครับ ปาติซิโอเตะขึ้นมาครับหม่งมาที่ Malcom เนม่า จ่ายมาเนม่าลูกนี้ไม่ทันครับ จ่ายมาครับทางเอเวอร์ตันยกขึ้น Malcom โอ้โห ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะมันไอเนี่ยนะครับตอนนั้นมันเป็นช่วงเรียนออนไลน์นะครับที่ผมอัดอยู่เนาะมันก็เลยจะแบบมีไลน์อะไรขึ้นเยอะผมก็ต้องขออภัยนะเดี๋ยวมันน่าจะมีอีกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม คือบางทีมันส่งมาแล้วผมลืมปิดแจ้งเตือนนะครับในแมตช์นี้มันก็เลยแบบเป็นแบบนี้นะครับโอ้เสียงกระดาษนี่ผมจดประตูที่เรายิงนะครับ โอเคครับจ่ายมาที่เนม่า มาที่ Malcom ลูกนี้เหมือนจะทันนะครับทันด้วยครับ Malcom ซัดเองเลยเป็นไงฮะ ปาติซิโอยังเซฟได้ครับลูกนี้โอ้โหเฮ้ย ควินยอสได้บอลหรือเปล่า ไม่ได้ผมมาที่เบราโดซิลบา เปเรล่า โรนัลโดโดนปั๊มแล้วก็เสียบอลแต่ว่ายังไปเอามาได้ครับผม ดูฮะต้องขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชมนะกระตุกมันแหลกนิดนึงเวลามีคนส่งเข้ามามันจะเป็นแบบนี้แหละครับเกมผม เนม่าครับ โอ้โหรอจังหวะแล้วทะลุช่องลูกนี้ ไม่มีใครดวล 1-1 กับปาติซิโอลูกนี้ โอ้ยไม่เข้าได้ไงอ่ะ <laughs> โอ้โหน่าเสียดายฮะมาอีกแล้วท่านผู้ชมขออภัยด้วย วันนี้ต้องขออภัยเยอะๆมากๆเลยนะถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวแมตช์หน้าวันแมตช์นี้ผมลืมปิดแจ้งเตือนนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะ รูเบน ติเอสครับ ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส โอ้โหสวยงามฮะดักไว้ได้อลัน มาที่ Malcom มาที่เนม่าครับ มาที่ Malcom อีกหนึ่งทีก็ออกอีกครับโอ้รีบร้อนไปหน่อยไม่จับบอลนะ Malcom ลูกนี้ ดูครับเนม่านี่จ่ายสวยแล้วนะครับ แต่ว่ามันไปรีบไปผมไปรีบไปหน่อยครับผมรีบที่จริงถ้าจับบอลนี่มีสิทธิ์เข้าสูงมากนะครับลูกนี้เขาเปลี่ยนโจต้าออกนะครับผมส่งเจ้าฟิลิปลงมานะครับ แล้วก็เนลสันออกนะครับ ส่งเป็น แดนโหลดมาแทนนะครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะดิโก้ดอลอตนะครับผม ครับทดเวลา 2 นาทีในแมตช์นี้แล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ จ่ายมาเบร์นาโดซิลวา โรนัลโดไม่ทันเลยครับอลิสันเบเกอร์ออกมาคว้าไว้ได้ไปที่เลาเปเรรา อาลาน แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดครับ เป็นอันว่าจบเกมในแมตช์ที่ 2 ของ EP เรานะครับ และสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูครับนี่ครับผม เราไปเข้าฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เตรียมที่จะ ลงเตรียมที่จะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัวหลังจากกลับมาจากอาร์เซนอลนะครับ ในแมตช์นี้เรายิงไป 14 ประตูนะครับใน EP นี้เนาะผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับ โอเค ดังนั้นวันนี้ก็ถือเป็นอันว่าจบ EP นี้ไปอีก 1 EP แล้วกันนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใน EP หน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน EP หน้าอย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลครับอย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์และก็กดแชร์ให้ช่อง Football Today ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ